มันเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆ คือเราสวยขึ้นเรามั่นใจขึ้น เวลาเราจะไปทำอะไรไปคุยธุรกิจหรืออะไรกับใครอะค่ะ มันก็ส่งผลดีในเรื่องงานของเราด้วยค่ะ ค่ะ ชื่อมะเหมี่ยวเนรินยาวยชนะเกียรติค่ะ ตอนนี้ก็ทำออนไลน์เป็นหลักค่ะ แล้วก็เปิดร้านอาหาร แล้วก็รับผลิตยูนิฟอร์มค่ะ ร้านพัทยาการเมนต์ค่ะ อันดับแรกเลยคือไม่มั่นใจอ่ะ คือส่องกระจกเรารู้สึกว่าไม่สวยอะค่ะ แล้วก็อีกอันนึงคือเคยไปสมัครงานแล้วเขาไม่รับ มันอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่แบบโอ้เก่งเวอร์เลยอะไรเงี้ย แต่สำหรับบางคนอะ ที่เราอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ หน้าตาก็มีผลเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันคือ first impression ที่เจอกัน คือเราก็ต้องยอมรับว่า คนเราทุกคนก็อยากจะ สนทนากับคนที่แบบดูดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกไปแต่กี้ค่ะว่าเคยไปสมัครงาน อันนี้เป็นสมัครเป็นพาร์ทไทม์เป็นเด็กเสิร์ฟเองอะค่ะ แต่เขาก็ไม่รับอะอันนี้เราก็ fail มากเหมือนกัน จนแบบเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องพัฒนาตัวเองนะ ต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ยในหลายๆด้านทั้งบุคลิกหน้าตานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ พอเราได้มาทำศัลยกรรมอะมันมั่นใจขึ้นจริงๆ
ทำหมอไหนครับ
<laughs> หมออัครเดชค่ะ บางแสน
หมอเก่งไหมครับผม
โอ้โหต้องแบบอย่างนี้เลยค่ะ คือเราเป็นคนที่กลัวเรื่องศัลยกรรมมากนะคะ ไม่กล้าทำเลยตอนแรก เพราะว่ามันกลัวเจ็บกลัวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าของที่เนี่ยคือหมอเขาจะมีการวางยานอนหลับหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็คือตื่นมาอีกทีนึงเสร็จแล้ว ยังถามหมอเลยแบบเสร็จแล้วเหรอคะอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไม่เจ็บเลย ดีมากค่ะ คือดีตั้งแต่พนักงานเลย ตั้งแต่เปิดประตูเข้าไปเนี่ย พนักงานดูแลดีมาก แล้วก็ผู้ช่วย แล้วก็คุณหมอ คือทำให้เราอุ่นใจอะจากที่เราไปแล้วแบบกลัวมากเงี้ยทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นตอนที่จะทำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการ follow ตลอดว่าแบบทำแล้วเป็นยังไง ดูอาการตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหลังจากทำ จริงๆก็ผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันค่ะ ตอนแรกก็เป็นคนที่กลัวเหมือนกัน แต่อยากจะด้วยความที่เราผ่านมาแล้ว อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าเรารู้ว่าเราบกพร่องตรงไหนบนหน้าหรือร่างกายเราหรืออะไรเงี้ยทำไปเลยค่ะ สมัยนี้คือเทคโนโลยีเขาไปไกลมากแล้ว มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่เรามองว่าแบบโหยเลือดมันต้องออกเยอะ มันต้องเจ็บไม่เลยค่ะ อย่างเหมียวทำตาที่อัครเดชเนี่ยคือไม่เจ็บไม่อะไรเลย แม้กระทั่งยาชาหมดฤทธิ์แล้วก็ยังไม่เจ็บเลยค่ะ ลองเปิดใจดูสักครั้งหนึ่งแล้วเราจะไม่หยุดทำเลยค่ะ ก็ถ้าไม่มั่นใจไม่ฝากนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยคือเรามั่นใจมาก คือหมอมีตั้งแต่ทำเรื่องผิวเลเซอร์นู่นนี่นั่น แล้วก็ศัลยกรรม หน้าอกตาจมูก คือที่เนี่ยมีครบหมดเลย แล้วก็ที่ตอนนี้ที่ฮิตกันมากเลยคือฟิลเลอร์นะคะฟิลเลอร์ปากอะไรเงี้ยค่ะ ก็ที่นี่เชื่อใจได้เลยค่ะ หมอประสบการณ์โอ้กี่สิบปีแล้วก็ไม่รู้นะคะ มั่นใจได้เลย แนะนำค่ะให้มาทำที่นี่กันนะคะ